ไม่มีอ่ะพี่หมวยลี่
ก็ห่วงน้องเรื่องร้องไห้ง่ายแหละเรื่องแบบ sensitive อะไรเงี้ยแบบที่แบบเอ้ยหันไปจัดร้องไห้อีกแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่อยากให้ร้องไห้บ่อยๆแล้วบางทีแบบเหมือนที่พี่ปูนบอกว่าเออเราคิดว่าเราเป็นเด็กจริงๆเราโตแล้วก็ทำตัวให้โตได้แล้วนะ มีแค่เนี้ย
มุ้ง
ค่ะ ก็คงนี้ค่ะ
หายการกุแต่แล้วลอกข้อสอบกัน
ไม่มีใช่ค่ะก็แบบคิดนั่งร้องไห้อย่างนี้เฉยๆก็ไม่มีอะไรน้องก็เก่ง
รอดไปหลายคนนะคิว
ไม่มีครับ
อุ้ยแล้วมาทำตาเบลอๆแดงๆใส่ฉัน
ร้องไห้ครับเรื่องเวฟ
ไม่มีครับ
ไม่ไม่ได้ร้องใส่คอนแทคสายตาแล้วมันไม่ชินครับ
เอาใส่แล้วเหรอ
ฮะ
ใส่อะไรคอนแทคเลนส์
ใส่คอนแทคเลนส์สายตาครับ
อ๋อโอเค อ่ะหนู
น้อง sensitive ไปหน่อยอะค่ะแบบ อะไรเงี้ยแล้วก็เครียดอะ week ที่แล้วที่แบบลายประสานอะไรเงี้ยคือรู้ว่าแบบเขาเครียดมากเขาฟัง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 แล้วเขาก็แบบพี่เอ็มทำไมไม่ได้เอ็มก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่น้องก็จะบอกว่าแบบเออร้องไม่ได้คือมันไม่เป็นไรพี่ก็ยังร้องไม่ได้พี่น้ำก็ยังร้องไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ต้องเครียดเพราะว่าถ้าแบบจันเครียดคนนึงอะมันจะแค่แบบพี่ก็เครียดไปด้วยอะไรเงี้ยไม่อยากให้เครียดแล้วก็อีกเรื่องนึงก็อย่ากินเยอะเป็นห่วงจริงอันนี้พูดจริงคือแบบ คือวันวันนั้นแบบเดินมางานมาแบบพี่เอ็มเอาครีมมาเต็มปากอะคือกินเค้กแต่กินแต่ครีมไงแล้วพี่ก็แบบเอออยากกินมันดึกจริงๆนี่คือไม่ได้ขับเป็นห่วงจริงเออแบบกินเยอะแบบกินคาโบนาร่าอะไรอย่างเงี้ยคือก็รู้ว่าน้องอยากกินแต่บางทีแบบเออมันก็แบบนิดนึงอะ เออ
แม่ดูอยู่แม่ดู
นั่นแหละเออ
ก็เห็นภาพอยู่คนเดียวไง
ใช่ แล้วแม่ดูอยู่แล้วเขาก็จะกลัวแม่ดูอยู่
ก็เหมือนแม็กไงเวลาเล่นมุกอะ
นั่นแหละก็เหยียบภาพ
ไม่คือวันนั้นเอ็มเดินมาจากห้องน้ำอะเอ็มเข้าห้องน้ำอาบน้ำเสร็จเลยหันมาหันมาพี่เอ็มแล้วครีมคือแบบเต็มปากเลยอะ
ครีม
ครีมแบบ
ครีม
อ่า
แล้วอ้าปากเต็มปากเลยแล้วก็หันไปเจอก็บอกอุ้ยพี่เอ็มไม่ได้แม่ดูอยู่อะไรเงี้ยก็เอออยากกินเยอะไม่มีอะไรตรงนั้นก็ไม่มีอะไรน่ารักดี
ขอบคุณค่ะ
เออก็ถามแม่ดูอยู่นะเออ
ไม่ก็กลัวก็บางทีการกินกล้องมันไม่ทัน
นั่นแหละ
อ่ะ
ปอนปอน
ไม่มีอะไร
ใครต่อ
ไม่มีครับ
เอ้ายกมือมาแล้วบอกว่าไม่มี
อาจจะมีแต่ในทางที่ผมคิดนะผมคิดว่าจันเป็น จันชอบเครียดแล้วก็แบบ
เครียด
เครียดครับเครียดเครียดแต่แบบเอาความเครียดอะ
เครียด
อยู่อยู่ในตัวเองอะ
เพิ่งจะพูดหยกๆนะเอาความเครียด
เอาความเครียดครับอยู่กับตัวเองแบบจะทำอะไรก็เอาความความเครียดอันเก่าอะมาย้ำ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 อยู่ตลอดทำให้แบบความความเครียดนั้นไม่ออกไปสักที
อืม
ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะแต่เราคิดอย่างนี้
จริง จริง
ใช่ผมกำลังจะบอกว่าเหมือนกัน
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้คุณเป็นใครเนี่ย
ไม่รู้สึกเหมือนกันจริงๆคือเขาเหมือนแบบบางทีเหมือนจะตลกโปกฮาแต่บางทีรู้บางทีมันมีมุมเครียดของเขาแต่บางทีแบบจะเครียด
รู้สึกว่า
เครียด
ดีเลยเครียดดีเลยไปหน่อยแล้วที่แบบ
เครียดดีเลย
สมมติว่าตั้งแต่วันนี้ไปถึงพรุ่งนี้
จะพูดนอกเรื่องครับคือจักรจันทร์ยังไม่ยอมลดน้ำหนัก
อ่ะ
นี่เป็นเรื่องใหญ่ครับ
เออ เออ
จริงๆอันนี้พูดพูดเตือนไว้เราเราก็พูดแบบเล่นเล่นๆทุกครั้งแหละแต่แบบ ห้าแปดมันไม่ได้ห้าเจ็ดมันไม่ได้ต้องห้าสิบสี่ห้าสามถึงจะได้คุณแบบนี้นะเออ ไม่ใช่หมายถึงแบบน้ำหนัก
เดี๋ยวน้องจะบอกว่าน้ำแล้วอะไม่ได้แล้วนะ
เออพยายามลดคือตอนก็แต่เป็นคนที่กินมันมากเนี่ยกินกินเราของคนเนี่ยจะกินกันสนุกมันสนุกมากเลยเออต้องแหละ
จะเป็นอันดับสุดท้าย
ต้องใจเย็นในเรื่องการกิน
จะให้โอกาสเดี๋ยวสักประมาณวันอังคารวันอะไรซึ่งไปชั่งน้ำหนักใหม่
นั่นแหละไม่มีที่เหลือก็ดีอ่ะดีดีเลยอ่ะเด็กดี
พี่พูดไปอีกเรื่องนึง
อ่ะ
อ๋อของคุณก็จะมีเรื่องที่น้องเขาแบบว่า คือด้วยความก็อีกอย่างหนึงก็คือด้วยความเป็นเด็กเขาจะชอบอ้างว่าหาอะไรมาอ้างให้ตัวเองแบบ คืออย่างเออสองคนมีสองคนนะเรื่องเนี้ยเรื่องแบบอ้างเพราะว่าแต่คือ ก็ดีขึ้นนะตั้งแต่วันนั้นที่พี่พูดไปอะตั้งแต่ที่พี่น้ำพูดแล้วพี่พูดไป
ผมว่าเรื่องอ้างนี่ผมเห็นทุกคนเลย
เป็นทุกคน
มันดีขึ้นแต่ว่าบางทีเราจะหาเหตุผลมาอ้างคือบางอย่างอะเวลาเขาพูดอะฟังไปก่อนแล้วไปคิดว่าใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งอ้าง
จริงๆนะ แบบลืมพูดทุกทีเจ็บ
แต่พี่ก็เป็นพี่ก็เป็น
อืมอย่าเพิ่งรีบอ้างว่าแบบไม่พี่จริงๆเพราะหนูอย่างงู้นอย่างนี้ลองกลับไปคิดว่า
แล้วเรา
จริงไหมอะไรเงี้ย
เราเป็นเด็กเราต้องแบบอย่างพี่อย่างเงี้ยถ้าคุยกับผู้ใหญ่แล้วเจออย่างเงี้ยตอนแรกพี่ก็เป็นพี่ก็เป็นอย่างเงี้ยคือมันแบบมันมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราคิดลองบางถ้าพี่คิดได้นะพี่ก็จะแบบ เออ ขอโทษขอโทษเขาไปก่อนจริงๆแล้วเขาอยากจะได้ความใครเรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกผิดเราผิดจริงๆอยากเขาอยากจะให้เรารู้สึกว่าเขาอยากให้เรารู้ว่าเราผิดนะเออเราก็ขอโทษเขาไปแล้วเดี๋ยวหนูจะกลับไปคิดอันนี้คือสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วเราจะดูเป็นเด็กที่น่ารัก อ่าพี่ก็ยังทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าพี่ก็ห่วงเพราะพี่เคยเป็นเด็กก้าวร้าวเมื่อตอนทุกวันนี้พี่ก็ยังก้าวร้าวอยู่
เลิศคำว่าก้าวร้าว
ก้าวร้าวค่ะเออพี่ก็เป็น
อ่ะหนูพูดถึงตัวเองมาข้อเสีย
รู้สึก
เออค่ะเหมือนที่ทุกคนบอกเป็นคนร้องไห้ง่ายแล้วก็ง่ายมากแบบชอบจะเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยค่ะคิดมากด้วย แล้วก็คิดทีก็จะแบบว่าถ้าถ้าคิดมากอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะคิดประมาณวันหนึ่งแบบถ้าเจอเรื่องแบบนี้แล้วก็จะคิดทั้งวันแต่หมดวันพอวันรุ่งขึ้นก็ไม่คิดแต่ว่าถ้าถ้าเจออีกก็จะคิดอีกอะไรเงี้ยเป็นคนคล้ายๆจมปักนิดนึงแต่ว่าก็เหมือนแบบพยายามให้ตัวเองหายเครียดอะไรเงี้ยคือหายหายเครียดค่ะก็แบบอย่างร้องภาษาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็พยายามทำให้ได้แต่ก็แบบพอทำไม่ได้ก็จะแบบหงุดหงิดตัวเองแบบทำไมทำไม่ได้อะไรอย่างงี้ตอนซ้อมตอนซ้อมธรรมดาก็ทำได้แต่แบบพอมาเออมีดนตรีอ้าวแล้วทำไมทำไม่ได้มันก็เหมือนหงุดหงิดตัวเองแต่ว่าก็จะไม่เอาไปลงกับที่คนอื่นค่ะก็พยายามแก้อยู่แล้วก็เรื่องที่แบบเออแบบชอบอ้างนู่นอ้างนี่อะไรเงี้ยเพราะความที่เราแบบว่าเหมือน เหมือนติดมาอะไรเงี้ยค่ะก็ตั้งแต่พี่น้ำบอกอะไรเงี้ยเวลาพี่น้ำพูดอะไรก็ตอนนี้ก็แบบฟังตอนตอนแรกๆเข้ามาก็จะแบบว่าเหมือนแบบโอ๊ยไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เวลาพี่พูดเขาก็อ๋อค่ะอะไรเงี้ย ก็พยายามทำตาม
ก็ดีถูกนะพี่เห็นว่าตอนนี้มีหลายคนเนี่ยมีทัศนคติในแบบที่พี่อยากให้มีอยู่คือเห็นข้อเสียของเพื่อนแล้วเตือนกัน เพราะว่าถ้าเตือนกันน่ะมันจะได้แก้ไขได้ทันดีกว่าไม่เตือนแล้วออกไป เป็นคนแบบชนิดที่ไม่มีใครอยากทำงานด้วย เรื่องการหาข้ออ้างเนี่ยเป็นทุกคนพี่เชื่อแน่ว่าทุกคนเป็นอยู่เพราะว่าทุกคนไม่อยากเป็นคนผิดมันต้องอ้างไปถึงคนนู้นก่อนไอ้นี่ฉันไม่ได้หนูไม่นั่นฉันไม่นี่ผมไม่นั่นผมไม่นี่มันเป็นอยู่แต่ที่บอกว่าลองพูดน้อยหน่อยคิดให้มากขึ้นเพราะพูดมาปั๊บอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งแก้ตัว ฟังเข้าไปก่อนเราคิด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 จริงไหมที่เขาพูดมาอย่างเงี้ยถ้ามันจริง โอเค ก็ปรับปรุงตัวใหม่แต่ถ้าไม่จริงค่อยหาโอกาสอธิบายชี้แจงแก้ไขว่าที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะอย่างนี้ค่ะนู่นนี่ซึ่งจะได้ไม่มีนิสัยที่อ้างนู่นอ้างนี่เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยซึ่งมันไม่ถูกไม่มีใครรักเด็กแบบนี้แล้วก็เรื่องที่จมปลักอยู่กับความคิดตัวเองมากเกินไปพี่ขอบอกว่านั่นคือสิ่งที่เราบอกแล้วแต่จักรจันทร์ไม่ได้ไม่ได้จำเองว่าอยู่กับวันนี้ให้ดีที่สุดเมื่อจบวันนี้ปั๊บทิ้งเรื่องแย่ๆของวันนี้ไว้แล้วก็มันเป็นประสบการณ์พรุ่งนี้ต้องทำใหม่โดยเอาข้อเสียของของของเมื่อวานเนี้ยที่เราทิ้งแล้วนั่นน่ะมาเป็นสิ่งที่ทำให้ได้ดีขึ้นในวันนี้เพราะฉะนั้นหนูยังเด็กแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเด็กสำหรับคนกลุ่มนี้แต่ในชีวิตจริงหนูไม่เด็กแล้วหนูอายุสิบเจ็ดแล้วหนู เริ่มบรรลุนิติภาวะเกือบจะเป็นสาวเต็มที่แล้วหนูจะต้อง ปฏิบัติตัวคิดแล้วก็ทำตัวให้เหมือนกับคนที่เริ่มเป็นผู้ใหญ่บ้าง รับผิดชอบในงานของตัวเองแล้วก็ ต้องข่มกลั้น ความร้องไห้ ปีก่อนๆที่ไม่เคยเข้ามาที่นี่ อยู่ในข้างนอกพี่ก็ดู เอ เอฟ ก็ร้องไห้บ้างบางวัน แต่ พอเข้ามาอยู่ในนี้ทุกวันเสาร์ ร้องมาทุกวันร้องทุกวันเสาร์จนทั้งต้องทำใจว่าถึงวันที่แต่ก่อนเราจะมีลูกของเราเองลูกคือลูกในบ้านเล็กที่เราเลือกมาเองลูกเนี่ยจากไปทีละคนสองคนเนี่ยออกมาจนวันสุดท้ายเป็นซันนี่ไฮบกจะไม่ร้องไห้แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่ร้องอีกจริงๆก็คือจะร้องทำไมอะร้องแล้วเขาก็เสียใจเสียไปเปล่าๆแต่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องกลั้นกลั้นให้เป็นเหมือนเรากลั้นกลั้นจักจีกลั้นอะไรต่างๆกลั้นให้ได้แล้วมันจะทำได้ครั้งหนึ่งครั้งต่อไปก็ทำได้หนูต้องลองทำถ้าหนูไม่ลองทำเนี่ยหนูก็จะไม่รู้ว่ามันทำยังไง โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอเวลาห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงครึ่ง
แล้ว
คนหนักครับผมคนเนี้ย
จริงเหรอภูมิจะโดนเยอะขนาดนั้นทำไมล่ะ
ว่านะกลืนตัวไปกับเก้าอี้ก่อน
เขาเสียเออขาสั้นเกินไป
เอาแกบอกก่อนเลยมา
ผมว่าข้อเสียของพี่ภูมิอ่ะ คือเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยชอบพูดในสิ่งที่คนพูดอ่ะแบบว่าถ้าสมมติผมผม
ไม่เข้าใจ
ไม่คือแบบ ผมสมมติผมแกล้งพี่ภูมิเนี่ยแกล้งแรงไปแซวแรงไปพี่ก็ควรจะเตือนผมเนี่ย ผม
ฉันไม่เตือนหรอ
ผมไม่ได้สำนึก
ฉันเตือนแกทุกครั้ง
เองไม่ควรแก้พี่เขา
เอ้ยไม่ไม่จริงๆอ่ะหลายหลายเรื่องครับที่ที่ถ้าสมมติมีปัญหาข้างนอกเนี้ยก็ควรจะบอกว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยจะได้คุยจะได้เคลียร์ไปผมเห็นนะ
อืม
ไม่สบายใจ
เขาจะใช้สายตา
นิ่งๆ อืม
เขาใช้สายตาคนที่รู้กับเขา
ใช่แหละ
ใช่
ในเรื่องนั้น
อ่ะไปต่อไอคิวเดี๋ยว
เนี่ยประมาณเนี้ยฮะ
ความลับเยอะเลยเนี่ย
จะหลับไปซะเอาคิวคิวมา
คิวก่อนเลยคิวก่อนเลย
ข้อเสีย
คิวมาเลย
คิวก่อนเลย
ข้อเสียคือคนมีความลับเยอะ
ผม ผมไม่มีผมมีแค่เดียวคือ ไอ้
ไม่เว็บเข้าให้
แสดงว่ามีแสดงว่ามี
สรุปมีหรือไม่มี
ไอ้เรื่องเต้นนี่แหละพี่ผมรู้ว่าพี่